งสโต๊กซิตี้โชคร้ายครับ ขาหักแล้วโหน่ากลัวมากในเกมอุ่นเครื่องกับเลสเตอร์ซิตี้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ 39 ของเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ชอว์ครอสวัย 31 ปีพยายามที่จะเสียบสกัด ฟุตบอลนะครับจากมาร์คอัลไบรตันนะครับจากมาร์คอัลไบรตันโชคร้ายครับที่เท้าซ้ายของเขาเนี่ยลงพื้นผิดจังหวะ ขาหักครับเพราะน้ำหนักตัวเองที่โถมเข้าใส่แบบนี้อาการบาดเจ็บของชอว์ครอส ทำให้เกมต้องหยุดชะงักทันทีครับก่อนที่เขาจะได้รับการปฐมพยาบาลและหามออกจากสนาม ท่ามกลางเสียงตบมือให้กำลังใจจากแฟนๆทุกคนในสนาม เกมนี้จบลงด้วยเลสเตอร์ครับเป็นฝ่ายชนะ2-1 โดยที่ผู้ทำประตูให้กับเลสเตอร์ก็คือ อัลไบรตันและก็ยูริติลมองครับขณะที่สโต๊กได้ประตูจากนิกพาวชอว์ครอส ตอนนี้ก็รับใช้สโต๊กมาอย่างยาวนานถึง 12 ปีครับเคยได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษมาแล้ว1ครั้งในปี 2012 ซึ่งตอนนั้นเล่นได้อย่าง top form มากๆนะครับก็ต้อง น่าจะทั้ง